สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ
พอแล้วครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่อนภาพกัน ซึ่งเว็บนี้ก็ชื่อเป็น Blockbench นะครับ ซึ่งวิธี search B O C K Block นะครับ แล้วก็ B E N C H เดี๋ยวเดี๋ยว C H H Y ไม่ใช่นี่ Blockbench Blockbench โอเคค้นเว็บ เราก็ได้มาแล้วนะครับ Blockbench เว็บนี่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดแอปมาแล้วนี่
เอาเร็วๆนะ
รีบอยู่เนี่ย โอ้ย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 บัสโอเค พอเข้ามาครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ สมมตินะสมมติไม่มีผึ้งนะ นี่ สมมตินะไม่มี แล้วก็กดคำว่าไฟล์
เอาเร็วๆ
ไฟล์มา help search แล้วก็จะชื่อว่า in install plugin แล้วก็ Minecraft Empty Wizard ทีนี้เราก็จะเจอผึ้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไป Let's go ผมเลือกเป็น Red Panda Red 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 Panda โอเคทับนะครับ my arm colon mob ก็คือยี่แล้วก็ red panda โอเคได้แล้วกด next panda มันก็มัน panda ใช่ไหม แล้วก็กดไป เอ่อ ไปที่ panda panda นี่
เอ้ย
อ่ะอันนี้จะเป็นแบบพฤติอะไรพฤติกรรมอื่นนะครับ อันนี้พฤติกรรมที่ตามโมเดลเลย แดง แดง Next แพนด้า Add-on Export แล้วเดี๋ยว โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยน texture เดี๋ยวผมขอคลิปหน้าก่อนพรุ่งนี้นะเพราะว่ามันดึกแล้ว นะครับ จบ